สวัสดีค่ะ มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ในช่อง Story of Ben นะคะ Facebook Fanpage แหนแดงอุดรค่ะมื่อนี้นะคะเบนบ่ได้มาพามาเบิงแหนแดง หรือว่าเบิงหอยเชอรี่สีทองนะคะ แต่ว่าเบนพามาเบิงทีนะคะทีที่สองไร่นะคะที่จะขายนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจมองหาการทำเกษตรผสมผสานมองหาพื้นที่อ่าแบบว่า ทำเกษตรอยู่นะคะ พื้นที่แบบว่าสำหรับหนึ่งครอบครัวนะคะสองไร่นะคะ วันนี้เบนจะพามาชมนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเบนจะกลับกล้องนะคะ ขออนุญาตนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเนื้อที่สองไร่นะคะ เป็นเนื้อที่ที่รกร้างมากเลยนะคะ เป็นแบบฮกๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ มันสองไร่เด้อจ้ะ มีสิ่งปลูกสร้างให้น้ำเด้อค่ะ เด้อเสาจากต้นเนาะสิบห้าต้นจ้าแม่นบ่ นับก่อน หนึ่งสอง เก้าสิบสองแมนสิบห้าต้นจ้ะนี่สำหรับเพื่อนๆมองหาว่าเออไม่ต้องแบบ ลงทุนซื้อที่แล้วแล้วโรงเรียนมีเลยนะคะอ่ามาเฮ็ดหมองอยู่หมองเศร้า หรือว่าสิเฮ็ดเป็นโรงเรือนก็ได้นะคะสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะอ่าง่ายๆนะคะ อ่ามันอาจจะหกแน่นะคะ ขอรีวิวนะคะ ความหกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ มันก็จะรกนิดนึงนะจ๊ะเด้อ พามาเบิ่งทีสองไรแบบหกหักนะคะ นี่นะคะ มันก็สิย่างลงไป เพิ่นก็เฮ็ดหน้าอยู่นะคะ ให้เพิ่นมาเฮ็ดหน้าอยู่เด้อจ้าแต่ว่าหาหม่องมนไปบ่พอนะจ๊ะมันหกแห้ง พูนนะจ๊ะมันก็สิยาวลงไปพุ่นนะคะ ที่สองไร่นะคะ ยาวไปมันมีถนนสาธารณะเด้อจ้ะถนนสาธารณะมาฮอดนี่เด้อค่ะ เด้อ เดี๋ยวพายางมาเบิง นี่เลยนี่เลยนะคะ นี่นะคะ ราคาสามารถทักมาคุยได้นะคะ นี่ทางเข้านะคะ มันเป็นทางคอนกรีตแล้วก็ไม่ไกลจากเสาไฟฟ้าน้ำประปาถึงแล้วนะคะ น้ำประปาต่อมาแล้วเนอะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถนนนะคะ ถนนสาธารณะที่ตอนนี้ยังไม่มี หลายครัวเรือนอบตเพิ่นก็เลยยังไม่ได้มาทำให้นะคะ ก็ประมาณนี้รกมากเลยค่ะ กลับเราบอกคะ โอ้ จ้า นี่นะคะ อ่าที่ของเฮานะคะ ถนนมันก็จะสุดสุดนี่นะคะยางมันก็จะสุดนะคะ แดนก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แดนหัวลักสนดจะอยู่หมองตรงนี้พอดีนะคะ เสาหัว เสาหัวนี่ก็จะไปยิงกันก็เสาหัวพี่นะคะ เดี๋ยวเป็นผ้ายางไปเบิ้ง นี่นะจ๊ะ ถนน นี่เพื่อนกะทางอบตเพื่อนกะเห็นใจเพื่อนกะเอาหินลูกล่างมาห้อยห้อยไห้แต่ว่ามีตัวมีแต่มอเตอร์ไซค์เที่ยวก็เลยเป็นทางออดหลอดจังๆนะคะเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเล้งมาใส่ลักสนดอยู่นี่นะคะนะ อาจจะหกห่างในจักหน่อยนะคะนี่เสาหัวนี่นะคะเด้อ ก็จะยิ่งตรงไปกับเสาหัวน่ะนะคะก็จะมาตัดหญ้าออกให้มันเป็นแปลนนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ข้างเคียงนะคะอ่าประมาณนี้นะคะอ่าตอนนี้ก็กำลังสิแบบว่าตัดนะคะสำหรับเพื่อนๆสนใจนะคะ อยากได้ที่นะคะ แถมความหกนะคะ แล้วก็อ่าแถมเฮียนพร้อมอ่าหลังคานะคะ สิ่งปลูกสร้างเออสิ่งปลูกสร้างนะคะ แถมให้นะคะ ทุกคนค่ะ แถมความหกให้พร้อมนะคะ แถมความหกสนใจก็สามารถทักได้นะคะ ที่สองไร่สามารถมาเฮ็ดเกษตรได้เลยเด้อค่ะเด้อนี่นะคะเหมาะมองนี้เจาะน้ำบาดาลได้เด้อค่ะเด้อมีน้ำบาดาลโอเคบ่เค็ม ตรงนี้ไม่เค็มนะคะ ถ้าไม่ลึกเกินสามสิบเมตร อ่ะ ฮะ อ๋อนี่อยู่กับหมวกพี่ อ่ะ น้ำบาดาลเจาะได้นะคะ เหมาะสำหรับการทำเกษตร อ่า มันมันจะมีหน้าทงนี่แล้วก็มีหน้าอีกทงนึงมันก็จะเป็นห่วยนะคะ เป็นคู่คลองนะคะ อยู่ฝั่งปุ่นนะคะหน้าฝนเฮ็ดหน้าใดนะคะ มันจะมีพื้นที่สำหรับเหมาะเฮ็ดเกษตรอ่าไปเฮ็ดหน้ายามอยากเฮ็ดหน้าหรือเฮาอยากปลูกหญ้าให้งัวให้ควายเฮาหรือว่าเฮาสิเฮ็ดเกษตรอย่างอื่นนะคะ พื้นที่ทั้งนี้มันจะเป็นโคกเนาะลงลงไปข้างล่างประมาณหนึ่งไร่นี่ก็เป็นที่ลุ่มนะคะเหมาะสำหรับเฮ็ดหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับเพื่อนๆสนใจนะคะ แต่ตอนนี้ก็แถมความหกไปก่อนนะคะอ่ายิ่งเบนว่าสามารถที่จะบูความหกไปได้นะคะ ทุกคนค่ะอ่าให้เพื่อนเฮ็ดหน้านะคะเพื่อนมาขอดำนาก็เลยให้เพื่อนดำพุ่นนะคะ อันนี้จะขายอันนี้นะคะว่าแม่นทรัพย์สินของเจ้าของนะคะ เป็นของคุณแม่นะคะอ่าขายอย่างเดียวค่ะ ลูกสายขายนะคะ อ่าของเจ้าของบ่มีให้ขายแล้วเด้อจ้ะก็เลยสิขายของแม่เด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง สนใจก็ทักหายายไล่ไม่เถาฝรั่งได้เด้อค่ะเด้อหรือทักหาเบนก็ได้นะคะ ที่สองไร่นะคะ สนใจราคาไม่แรงนะคะ ราคาเบาเบาเบามากนะคะ อ่าบ่แพงนะคะเด้อ บ่แพงเพราะว่าจะขายอยู่ก็เลยบ่แพงนะคะเนาะ อ่าสำหรับเพื่อนๆสนใจกะทักมาหาเบนได้นะคะ อยากมาอยู่ใกล้ๆเบนกะมาอยู่นี่นะคะบ่ห่างจากเบนมากนะคะ ประมาณห้าร้อยเมตรนะจ๊ะจากแปลงสองไร่ไปหาสวนแหนแดงอุดรของเบนนะคะบ่ไกลนะคะ เพื่อนๆอยากมาอยู่ใกล้ๆเบนกะมาซื้อที่แปลงนี้นะคะ อ่าใกล้ๆกันนะคะ ในหมู่บ้านเดียวกันเลยเด้อค่ะเด้อแต่ว่าคนละโซนบ้านซื่อๆนะคะ เบนจะอยู่ตีนบ้านอีกฝั่งนึง อันนี้บ้านหลังนี้ก็สิอยู่อีกตีนบ้านอีกฝั่งนึงนะคะ แต่ว่าแต่ก่อนนี่แถวนี้จะเป็นไร่นานะเป็นที่นาบัดนี้ เพิ่นก็แบ่งขายจัดสรรนะคะก็เป็นการจะเดินออกมาเรื่อยๆนะคะ จะเป็นเฮี้ยนโค่นอีหยังสี่นะคะ ประมาณนั้นนะคะ นี่เลยเด้อจ้ะโอเคค่ะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ